สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทำบุญเนาะค่ะ วัดทอใหญ่เนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง สิบเจ็ดตุลาแม่นบ่ออกพรรษา จ้าขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะมื้อแลงผู้ใดที่จะไปเที่ยวประเทศลาวก็ ใจเย็นๆจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะทำบุญสร้างบารมีก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คู่มือ ข่อยอ่ะคู่มือกินชาเขียว ทางปุ่นเป็นจังใดพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมบ่ แถวชลบุรีบ่ตกแม่แล้งหลาย สิบเจ็ดตุลากะออกพรรษาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวหลังออกพรรษาจะพาไปเปิดโชคเปิดลาภขอพรกับปู่องค์ดำเนาะค่ะ อยู่ ปากทางน้ำตกเนาะค่ะพี่น้อง บนเขาชมพูเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะค่ะตอนนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลังเนาะค่ะ ที่เราจะไปขอพรขอโชคขอลาภกับท่านปู่นิลพัฒน์แล้วก็แม่ย่าเนาะค่ะพี่น้อง องค์ที่พี่น้องเห็นตรงนี้องค์ใหญ่ๆเนาะค่ะ จะเป็นองค์แม่ย่าเนาะค่ะพี่น้องข้างหลังก็ ถัดข้างหลังไปก็จะเป็นองค์ปู่นิลพัฒน์เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนที่เห็นคลิปณตอนนี้มีบุญสัมพันธ์กับเจี๊ยบอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องโชคดีร่ำรวยประจำวันที่สิบหกกันยาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง สิให้ข่อยเลิกซื้อหยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้องยกเว้นเลิกซื้อหวยเนาะค่ะเพราะว่าอาชีพหลักข่อยก็คือการซื้อเลขเนาะค่ะอาชีพ เสริมอ่ะสองสามอย่างอ่ะมันเป็นอาชีพเสริมของข่อย หลักๆอ่ะคือซื้อเลขอย่างเดียวอาชีพหลักข่อยตอนเนี้ย ที่มันทำเงินให้ข่อยอะ บอกอีกครั้งเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเข้าวัดก็ อยากถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภกันทั้งนั้นแหละพี่น้อง จงภูมิใจเนาะค่ะผู้ใดที่มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ดูๆนะเพราะว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีบุญแฮงแล้วก็ บารมีอ่านำเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นเงินเทวดาเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ถูกหวยมีโชคมีลาภ ไปไสก็ได้รับความเมตตาจากองค์เทพเทวาเนาะค่ะสำหรับคนดีมีศีลธรรม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คนบ่หลายค่ะพี่น้องถ้าจะเยอะก็ช่วงแบบหวยออกเนาะคนก็จะเยอะแน่ งวดที่แล้วก็ไปอ่าหยิบตัวเลขก็ได้สามหกสามเก้าเนาะค่ะเลขธูปก็ สามหกสามเก้าสามสองเนาะค่ะพี่น้องไปตัดเอาสามหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องเลข เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องไปไหว้พระขอพรท่านปู่เนาะค่ะ ผู้ใดไปเที่ยวประเทศลาวมื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง รวยอย่างเดียวรวยทะลุฟ้าราชาโชคเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตข่อยบ่อิหยังดอกมักอยู่นำวัดนำวาทำบุญซื้อเลข อืม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอรัญญประเทศไปจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะไปสักการะพญานาคสี่ตระกูลเนาะค่ะอยู่อุทยานหลวงอ่าปู่โสดเนาะค่ะ แล้วก็วัดเขาสิงโตเนาะค่ะไป ลงถ้ำนาคาตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขียนรายชื่อไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปอธิษฐานจิตให้พี่น้องเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันผู้ใดมีศรัทธาเท่านั้นค่ะถึงจะมีโชคมีลาภกับ ปู่นาคายานาคีผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะนานาจิตตังเนาะค่ะต่างคนต่างความคิดเนาะค่ะ
น้ำดื่มอยู่ในถังสีส้มนะจ๊ะ
ก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอกพามาทำบุญโน่นนั่นนี่ล่ะข้อยไปเรื่อยๆไปทั่วป่างาใหม่ไป
ขนมน้ำดื่มได้เลยนะจ๊ะ ไหว้พระศรีราหู
เกือบทุกวัดละมั้ง
เรียกทรัพย์นะจ๊ะของ
แถวๆนี้แต่บางวัดก็อาจจะบ่ได้มีโอกาสถ่ายให้
ขอโชค ขอความรัก
พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
ขอให้ทวงหนี้สินขอให้ขายที่ดินได้เชิญได้เลยจ้ะ
งวดนี้ก็ตั้งความหวังไว้เยอะเนาะค่ะปกติบ่ค่อยตั้งความหวังในการซื้อเลขเนาะค่ะแต่งวดนี้ตั้งไว้เยอะแฮง เพราะข้อยก็มั่นใจว่าตัวเลขอ่าวัดเขาสิงโตอะ จั่งใดก็ออกสิไปขอเพิ่มบารมีแม่ย่าตรงปากถ้ำเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นให้แน่นอนค่ะงวดนี้
มาเชิญด้านนี้เลยนะคะ
กับมีบางคนถามว่า เวลาจะบอกให้สังเกตธูปวัดนั้นวัดนี้มันคือตรงกันจะรู้ได้จั่งใดว่าตัวเลขจะตรงกันคุณเจี๊ยบ ข้อยก็เว้าไปทั่วป่างาไม้ของข้อยนั่นล่ะพี่น้องอืมก็ตามนั่นล่ะเพราะว่าข้อยบ่แม่นผู้วิเศษ บ่รู้บ่เห็นอิหยังดอกข้อยเป็นคนปกติที่มักทำบุญแล้วก็ซื้อเลข
มาเชิญเลยจ้า
เลิกซื้อบ่ได้ดอกเลขพี่น้องข้อยซื้อจนมื้อตายเลขข้อย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระพุทธก่อน
เพราะว่าเพราะว่าข้อยถูกเลขได้หลายกว่าข้อยเฮ็ดงานอีก
สามดอกนะคะไหว้พระพุทธก่อน
การ ช่วงนี้เนาะ
ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ
งวดนี้บ่ขอหลายดอกพี่น้อง
หลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อใหญ่ไหว้ได้เลยจ้ะ
พอแค่นี้
ไหว้พระเสร็จแล้วค่อยไหว้ปู่นะคะ
เอาหยังหลาย ขนาดว่าบ่หลายยังส่ำนี้อืม
หยิบได้เลยนะจ๊ะ
วันนี้ถ้าเฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปจังหวัดลพบุรีเดี๋ยวให้น้ำมันลดเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวจะมาบอกโปรแกรมการทำบุญเนาะค่ะหรือว่าตารางการทำบุญของเจี๊ยบเนาะค่ะวันที่สิบสามเนาะค่ะพี่น้องอ่ายอดเขาชมพู่เนาะค่ะพี่น้อง
ด้านซ้าย
ทำบุญอ่าผ้าป่าเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็วันที่
ไหว้เสร็จแล้ว
ยี่สิบสี่เนาะค่ะ
หรือด้านสีด้าน
วัด
หรือว่าจะบูชาใบสี
นา นาลอดเนาะค่ะพี่น้องระยองแล้วก็ วันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ วัดหนองอ้อเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ยี่สิบตุลาเนาะค่ะยี่สิบตุลาเนาะค่ะพี่น้องเฮาจะไป งานทอดกฐินเนาะค่ะ ของหลวงพ่อกันหาเนาะค่ะพี่น้องโคราชเนาะเราจะไปทอดกฐินกันจังหวัดโคราชเนาะค่ะวันที่ยี่สิบตุลา เอฟ ซี ผู้ใดผู้ใดว่างกะ ขอเรียนเชิญไปเจอกันได้เนาะค่ะทำบุญทำโรงทานเฮ็ดบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องข่อยบ่แม่นคนรวยข่อยเป็นคน ลูกชาวไร่ชาวนาคนจนนี่ล่ะแต่ว่าข่อยก็มักทำบุญเนาะคนเฮาการทำบุญบ่จำเป็นต้องรวยเนาะค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดบุญเฮาก็ เฮ็ดตามกำลังของเฮาที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องยิ่งเฮ็ดยิ่งได้ค่ะบุญยิ่งปฏิบัติยิ่งมีค่ะ ปฏิบัติได้แล้วก็เกิดบารมีซื้อเลขรับหูรับตาซื้อก็ถูกพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะที่กำลังท้ออยู่ณตอนนี้เนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องถ้าถึงวาระของมันมันมาเองพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเงินทองหรืออิหยังแต่ที่สำคัญเฮาต้องเป็นคนดียึดในศีลในธรรมไว้พี่น้องแค่นั้นล่ะถ้าอยู่ในศีลในธรรมเฮ็ดจั่งใดก็บ่อดบ่อยาก บ่พอมีก็มีเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านปู่องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดทอใหญ่พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้วันที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะสังเกตตัวเลขนำโชคนำลาภจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ วัดเขาสิงโตอรัญญประเทศวัดสะพานขาวเนาะค่ะพี่น้องสองสถานที่นี่เนาะค่ะงวดนี้ให้สังเกตสองสถานที่นี่จะมีตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งที่ตรงกันอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปไหว้พระทำบุญพร้อมๆ กันค่ะ